สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ สูตรคำนวณมือนะคะไม่ได้ลงนานแล้วนะคะ พี่น้องเนื่องจากพี่โคเดินยึดไปนะคะ ต้องรอเวลาก็กลัวพ่อแม่พี่น้อง FC หายนะคะแอดมินก็จะขอลงนะคะไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่า อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้แนวทางกันเนาะเมื่อวานก็เข้าบนล่างนะคะแอดมินก็ไม่ได้ลงเนาะลงแต่กลุ่มนะคะไม่ได้ลงหน้าช่องเลยนะคะ ใครยังไม่ได้แอดไลน์นะคะ อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ Line ID นะคะ SO นะคะ DA นะคะปากกาก็หมดแล้วพี่น้อง SA นะคะ8805 นะคะ 99 นะคะ เดือนเนาะ แอดกันเข้ามาแล้วก็รอนะคะ จะมีน้อง FC รอรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ พี่น้องจะมีแอดมินนะคะ พูดผิดนะคะ FC ได้ยังไงเนาะพี่น้องโอ้ยเนาะสำหรับชุดวีนนะคะก็จะมี 8 มี 1 มี 2 มี 5 มี 6 มี 4 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่2นะคะ2กับ6นะคะ เราก็มาเจาะ2กันนะคะ ก็จะมี 2 1 1 2 นะคะ 2 5 5 2 2 8 8 2 นะคะ 2 9 9 2 นะคะ ก็29 ก็ต้องมี 26 นะคะ คู่กันเนาะ ส่วนเด่น 6 นะคะ ก็จะมี 6 1 1 6 6556 6886 6996 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี 8558 5115 นะคะ 8118 แล้วก็จะเป็น 9889 นะคะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะมี 11 44 นะคะ 66 88 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 69 28 25 85 81 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า